มาเลยทุกคนเลย นี่ กบตบใหญ่ยังเลย เอามาตัวจวบลงนี่
ปีปลาเสื่อมปลาดุก
น่าก็มักผู้สาวน้อยเด้ตาก็ยังมือ
ไงตาปลาซิวจบยังมาผู้สาวสำหน่อยบ่เจ้านะ
เจ้ามักสาวน้อย
สาวยังผู้เจ้ามักอยู่บ้านกระตองนะ
นี่นะ นี่ปีกปลาเฮาก็สุกเลยทุกคนเลย ปลาแหมคักขนาดเลย นี่ปรากฏจามเอาตัวนี้
ไฟไหม้มาละ
อืม สำนี้เลยแสบ
แห้งลายก็บิแชบนะปีปลานะ
ไปไปเอากี่ข้าว ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดีตอนแรงๆตอนแรกมื้อนี้เฮาสิได้พาเด็กเข้าป่าทุกคนเลยอีแต่ดอนแน่แล้วก็บ่วาดแน่ เฮาไปอันนั้นกินนี่แหละคือมืดผงจึงขึ้นมาเฮาสิได้พาเด็กไปบ่เธออึ้งห้องนะ ไปฝนตกนี่ก็มีอาจจะ เสกได้หลาย เหนือนะ อีตาดอนหาเครื่องอยู่ เดินทางขึ้นจำคำมานี่ เด้อแล้วเราเครื่องไหน
แล้วแล้วเครื่องบ่ได้
อืมเฮาเดินทางช้ำคำเดินทางไปก่อนนี่ตาดอนทุกคนเลยนี่ตาดอนลงคลิปแล้วไปตำหลังเฮาสิได้ออกก่อนกับบ่วาด มื้อนี้ ฝนตกแห้งอยู่แต่ป่าพุ่นน่ะเบิ่ง เฮามาแต่กระต้องไป ส่งไม้ ไอ้สั่งเพิ่นไม่เทงทุกคนเลย เห็นมืดฝนมืดล้อโต แห้งขนาดเลยฟ้าแต่อึมอึม ไปนี่มันคืออึ่งห้องนะฝนตกแห้งแถวนะ อยู่แถวนี้ฝนตกทุกคนเลย พูดนะ ตกอีแห้งไปเลย พายุคาแถวหนองตู้จะแห้งรถนี่ แต่ป้าฝนแห้งแล้วเนาะวัด เออ เธออึ่งยางทุกคนในห้องนะ ไป ไปครับไม่ได้ก็หาลัดเสา ป้าพบพระเจ้ามากเขาว่าฝนตกแห้งทุกคนเลย ข้าน้องตู้ขึ้นก็จะว่านะ ป้าเข้าไปมันจะไปห้วยติว ปลาบีนทุกคนในยามนี่นะอึ่งก็ห้อง อึ่งยางเนาะแต่อึ่งหลายๆนั่นเด็ก ตอนนี้ก็ทำแล้วได้ทุกคนเลย ฮะ ไปนำทางนี่แหละแต่ว่าฝนกับพี่แห้งไปเลยแถวนี้นะ ตกก็ยิบยับยิบยับ พอจะดินไล่ ถามเขาเจ้ามาเขาว่าข้าหนองตู้ไปแห้งไปในเฮาสิได้การอึ่งเลย ไปไปพบเดียวตะบอนทุกคนเลย มืดเลย
เพราะว่ามันต่ำแห้ง
ป้ามากับทางเนาะ โอ้โห โอ้ ไม่หักทับทางทุกคนเอ้ย โอ้อยู่พี่ทางลมทางพลทุกคนเลย ไม่หักทับทางยังดีกับทางก้อนรถไถเขามือก้อนเลย ไปไปต่อบัดนี้ผู้และพบเดือตะบอนผู้และ โอ้บ่ต้องแห้งเลยแถวนี้เนาะ ประการคักขนาดแรงนะ กบทุกคนเลยโตลงนี่ น้อยน้อยนึง ปลาดิกูใหญ่นึงนี่เห็นบ่ ปลา มาเลยทุกคนเลย นี่ กบตัวใหญ่ยังเลย เอามาตัวจวามลงนี่ แกทรงลงงม ปลาหมัดกบเลย กบตัวใหญ่นึงเลย โอ้เลาะเบิกปลาบินตามห้วยนี่ บ่มี น้ำมีชอดสำตามเบิ่งนะ มาฮอดแล้วก็มาเข้าไว้ทุกคนเลย ตอนท่านมาอยู่ มามทางก็พอดีได้กบตัวหนึ่งมันนี่นะ งมเมา มันตกตกอ่าง โอ้อากาศก็ร้อนฝนตกอีกยากตอนดึก ฝนตกกับผู้แลทุกคนเลยปบไปนอนทำมือเตยมันนี้นะ พยางก็ไปเดียวมาเลย มาเข้าป่าไปนี่ หลังจากมาเข้ามานำแล้วก็ ไปหาการก่อนทุกคนเลยฝนตกไหมนี่ เธอพอ เสียงรถอิตาดอนมาละ เลื่อนมาดึกก็ได้
เอ้า
เลิศนี่
บ่มีพยางคืออยู่นี่
อยู่เชื่อจ้ะ
อย่าไปอยู่ถ้ำพู
โอ้ย เมื่อก่อนฝนตกอึ่งห้องบ่
ได้เพิ่มมากินนะ
หากอนนี่หลายและอึ่ง
บ่
แถวนี้โอ้ยเสียงมีแต่เสียงอึ่งทั้งหมด คือว่ามัน
ที่เลย น่ากินยิ่งข้าวได้ได้
มันตกดุโหดเนาะ
มีถือไปบ่
นี่
ตาดอนมาเลยชุดย้ายบอนทุกคนเลย ไปนอนอยู่พุ่นแหละทำห้วยเตย ยันการกลางคืนนะฝนตก ยันผลหำลงมาอีก ไปย้ายไปพุ่นแล้วบัดนี้ เอ้าอยู่นี่บ่บัดนี้
อืม เห็นบอกมันก็สวัสดิ์เสวยมาอยู่แน่นี่อันนี้ไปอยู่บอนบ่มีหอนน้ำสิใส่
พื้น
ปึกอีหลี
นี่มีแล้วน้ำมันจะไปเลย
ฟานบ่อน ปึกปึก
มาหอดแล้วก็นึ่งข้าวทาเขาทุกคนเลย เขาบวาดขึ้นกับตะดอนประกันป่า ว่าจะการทั้งบกกะตะดอนเว้า กินข้าวยาก่อนถ้ามีเมยแล้วก็ไป กันเมยแล้วก็ย่า เมื่อเช้าไปรัดเสาแล้วเว้า โมยกบีซ้ำไปเลยรถ โมยตลอด เขาก็หากมานี่จากไหนจากเลิก โอ้มานอนในเขตหองเจเซล เขตอูด ยามนี้นะ ยามนี้เขตอูดไข่เลยทุกคนเลย เขามาบัด นะมันละไหนก็ เขาเขาก็คือเลยชุบเลยทุกคนเลย เท่าเขาก่อนไม่มีติ๊บเชื่อตามเบิ่งเลยเท่าเชื่อกระซ้ำนี่แหละมันนี่ เข้าชุกและทาทีมงานเฮา มาตรการป่าก่อน คอยตะดอนกับบวาดการป่า ได้บ่ป่านะวัด
ได้ละ เฮ้ยจำแจ้วดอกมาหนุ่มคอยนะ
อ่าแม่นได้กบคอยนะ
ครบพอก็ได้ที่เด็กก็จับอ่ะ
กบคอยตัวใหญ่หนึ่ง
นี่ปลากุดก็มีตัวง่ายง่าย
อืม
ตีเผา
ปีง ปีปรากฏเนาะ ปีกปลาทุกคนเลยปะนี่ นั่นนะ ปีกปลาก็ทุกคนเลย จับปรากฏตัวใหญ่บ่วัด ปลาตัวใหญ่ปรากฏเนาะหรือซึมอยู่รถ
ปลากด
มาพอได้กิน
ปลาดุก ปลาเสริมปีงนะครับ
สืบเนาะ
ปลาดุกอันนั้น
จับปลาซิวนี่กินปลาซิว
เออปลาซิวก็มีได้ คนอาดอนว่าเอามาเฮอเจ้า
เนื้อปลาซิวนี่ ค่อยเช่ากินแล้วปลาซิวแต่โดนแล้ว
เสียศักดิ์ศรีบ่
พอกินปลาคอใหญ่แล้วบ่
อืม ปลาใหญ่โลดปลาดุกนี่
มันก็มันนี่ก็ปลาดุก
มันเลย
เห็นได้กินปลาเนี่ย
ปีงนะ ไปเลยจ้ะ ปีงวะ
แต่แต่ในใดมันง่ายๆก็เฮ็ด
สิบปลาปีงก็วันนี้ โอ้ปีประสืมอยู่ได้ ว่าเลย
เชิญปรากฏ
ปีตัวสิบแซบอยู่ได้ ปีของผลเนาะ
แซ่บเลยปลา
ยามนี้ไข่ได้ยามนี้ได้
ถ้ากินเปิดแบบนี้นะปลาเนี่ยเนาะกินตลอด
ตลอดแสบตลอด
อืม
ปลาน่ะกินได้ตลอดปลา ถ้าเป็นประเภทเนื้อสัตว์อย่างนี้ ได้อยู่สองสามขาบเนาะ แต่ปลาซิวเป็นพ่อครัวทำตัวมีประโยชน์เด้
เห็นวายตัวนึงเงินไปที่นี่นะ
เดี๋ยว
เอาเลย
มันมากินหมากอะนะ
มาไปเลย
หมากอันที่เขากิน
มาเจ้ากินนะบ่ เออมันนะก็ว่าแซ่บค่อยจะกินมาก
เลย
หวานเท่าใด
เลย
หวานจะหวานนี่มันเป็นแบบนุ่มๆไปแล้วไปนะมากไปเลย
หมอจะถือหมากมันบ่นะมันมันกรอบได้ แข็งๆได้
คือว่ามันนุ่มมันอ่อนไปเลยไปนะ
โอ้มันถือหมากมันอันนั้นมันแห้วแล้ว
คือมามันแห้ว
มันจัก
คือนมแห้วนะเนาะ
แต่ปลาซิวหมากแต่ได้นมแห้วอะไร
แต่สิวใจตลอดเลย
มันเป็นคือฟองน้ำนี่ ไม่ใช่เบิ่งพอไอ้โมกัดอีกกัดกิน
ประจาดปลาไหลไก่เนาะว่า ตัวเยอะมาลด
ท่านก็ไปเห็นแน่นะ
นี่ได้
คอยบอกเออแต่ละโตนะจ๊ะ
ตลอดนั่นได้
ก็
เท่าละแล้วท่านเห็น
มีปีปลาเสื่อมปลาดุก
ถ้าก็มักผู้สาวสำน้อยเด้ตาก็ยังมือ
ไงตาปลาซิวจบยังมาผู้สาวสำหน่อยบ่เจ้านะ
เจ้ามักสาวน้อย
สาวยังผู้เจ้ามักอยู่บ้านกระตองนะ
มีมีนะ
<laughs>
เด้ทางปลายมือนั่นกับว่า
คือว่ามักสาวแหล่สาวแหล่บ่เจ้านะ
โอ้
กู
เคยมีจักเจ้าเล่ เจ้าเล่บ้านนา
มักคนมักสาวแหล่ เพิ่นมักสาวแหล่บ้านกระตอง สาวอึ้งเพิ่นมักนั่นน้องสาวแหล่
นักเฮ้ย
เนี่ยปิ้ง
ลูกค้าซีนแบะเลยเด้อแล้ว
ปิ้งปลาก็ทุกคนเลย
แบจะโง่
ปลาปรากฏ จ้ามปรากฏจ้ามตัวใหญ่
เราเอาเงินเฮอกับเนื้อมันเอาย่าแล้ว
ตัวนี้ปิ้ง ปลาจะน้อยชุบ ปลาซึมปลาดุกสองโตปลาซึมสองโตตัวนี้จ้ามมาปรากฏตัวมันเยอะกว่ามู แก้มน้อยนาบ่
โอ้ยห่อนห่อน
นี่ปีกปลาเขาก็ชุกเลยทุกคนเลย
ยามียาแล้วนะ
ปลาแหมคักขนาดเลย นี่ปรากฏจามเอาตัวนี้
ไฟไหม้มาละ
อืม สำนี้เลยแสบ
แห้งลายก็บิแชบนะปีปลานะ
อืม ไปไปเอากี่ข้าว อืม
ลุกแล้ววะ
เอาแบบนี้โลด
ปลาสุกแล้ววันนี้กันนี่ โอ้
แต่ว่ามา
ข้าวเขามี
จัดการนะ
ข้าวเขายังมีติ๊บเลยได้
อ๋อ
พอได้กินหมดตัวนี้ปิ้งนั่นชุกอ่ะกินกิน
อืม
อ๋อเด็กมดจ้ะ
มามามาทุกคน ที่ข้าวแรงมันนี้นะ
น้ำลูกน้ำหลาน
น้ำรูน้ำลาด
<laughs>
ก็เจ็บ
เจ้านี่ไม่เชื่อน้ำมั้ง
นี่ว่าขลับมาเช แต่ไปที่ขลับมั้ย
มันไม่เจ้าข่าว
อืมข้าวก็ยังมีติ๊บ แซ่บนะ
อ๋อวันนั้น ไปกระดอก
เจ้ามันมืดผลขึ้นมามือ
อืม จะได้กระปบแล้วนี่
อืมเขาจะไปนอนทำหมดแล้ว
มันจะตกอีกแล้วป่ะ
นอนทำตัวนี้ทำง่าย
ทำง่ายอยู่แล้วเนาะสบายแล้ว
ทำง่ายนั้นต่ำเลย ปูปูอู้เนาะ อืมปู
อืม นอนเต็มเนาะ
เนาะทำไปตีหรือครับ
นี่เขาไปสอนนอนอยู่ทำตีเชียวรถไทย
นะ มันถ่ายหน้ากายตามเบอร์
จะพบบนรถไทย
ครับ
เห็นมั้งหอยรถไทย
นี่เขา
บ่เห็น
ทำมาติ้ว
อืม ทำมือตีมั้ง ทำไม่ทำมือตีมั้งกระดอนนั้น โง่ตกอ่างนะตามไป
อืมหาเรื่องตัวอย่าง
ไม่มีพยางค์อะไรละ
เล่นนี่แล้ว
โอ้ปรากฏอิตาดอนยากอยู่
ฟังเสียงไทยเถอะ คืออะไรเนาะ
อืม
ตกไม้ อ่าคือ หมดทุกอ่างนะ
อืม
นั่นก็เลยหมู แต่ว่าจะตุ๊บ
เขาได้หมูเขาได้มือเขามือแล้ว
ตุ๊บตามจริงแต่อยู่
เขามือขึ้นเขาว่า
ย้ายบ่อน
เฮ้ยได้หมูนะ
นั่นนะ
บวันพาลุยบคนวันพาลุย
ทำง่ายถูกไหม
อืมปัดไง อืม
แนวลาเตอร์
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกไปหายึงจึงเล็กจึงน้อยก็ทุกคนได้ยึงเลาะแถวนี้แหละ ไปเลาะไปหุดติวน้อยแล้วก็เลาะมา วันนี้นะไป กินข้าวกินน้ำยาแล้วไปหาการลองเบิ่งทุกคนเลย วันนี้ฝนตกใหม่เธอเหนือออกนะ เอาไปพี่ไกลเดี๋ยวตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ ไปเลาะไปนี่แล้วก็เกี่ยวมา ไปติดตามไปเบิ่งกันเดียว เพิ่มมันมาน ไปกับวัดสองคน ตั้งบ่พออย่างเลยทุกคนเลย เอาสิได้เลาะมือพูดอะไรปะนี่ มาแต่โดนเติบเลย บ่พออย่างเลย พอหมิ่นทุกคนนะกินนี่ ท่านยิ่งจะมันเห็นเราก็แมป แน่ใช่ไหมแมปเข้าไปเลย โอ้หมิ่นตัวใหญ่นี่ โอ้สิได้ทุกคนนะพอหมิ่น ท่านยิ่งเลยจะไปทั้งเลย เอาเห็นมีคักไปเลยนะกินแมปแล้วก็ มันเอาไปเลย พอมันก็ได้จำทุกคนเลยบวาดก็พอกินนี่นะวาด
เพราะมันจะแล้วแล้วเราโห้ยลงปีละหนึ่ง
อืม แล้วเราโหยพี่ป่ะ ไม่ได้ซ้ำเนาะ สองคนพอเลยมีได้มีท่านยิงอยู่ ถือว่ารักเติบ ไปเลาะมืออยู่มือนอนมานี่ โอ้ดึกละ ตีสองเลย ตีสองเลยเด็กนี้ทุกคนเลย เลาะมือ แต่เราจะคนชูดชูด ฮะ มาฮอตบอลแล้วก็หาบนอยู่บนนอนทุกคนเลย ตอนนี้ก็ตีสอง เอาก็นอนอู นี่นะพุยตาดอดคอกดตกโตดอยู่ปุ๊ ขอนอนก่อนพักผ่อน มื้อเช้าเอาเดี๋ยวไหม